ชิ้นเดียวอะ
สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ั บ ผม OK Channel ครับ
วันนี้เรามากินสเต็กหมู พอร์คชอป อะไรนะ
พอกจบ
พอร์คชอป <laughs> เรียกยากทุกคนกินกันเถอะ <laughs> ติดติดไอ้นี่ด้วยที่แรกแม่ว่าจะเอา เป็นเนื้อตาไม่ได้เอาแว่นตาไปมองไม่เห็น ก็เลยได้เป็นหมูมากลับมาบ้านให้ลูกมันอ่าน ตัวหนังสือก็เล็กเล็ก เป็นหมูไปเฉยเดี๋ยวเอาไว้แก้ตัวโอกาสหน้าเนาะจะเป็นเนื้อสเต็กเนื้อแม่อยากแต่จริงแล้วแม่อยากกินสเต็กเนื้อทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้เอาแว่นไปอย่างว่าแหละคนแก่เนาะตามองไม่เห็นก็เลยได้สเต็กหมูมาแทนทุกคนมากินด้วยกันเลยจ้ะ
มาครับเย็นด้วยกัน
ผักก็จะมีเยอะเลยมีแตงกวาแน่ข้าวคันเปล่าไม่รู้มีมะเขือเทศ มีเฟรนช์ฟราย
ครับกินเลย
แล้วก็มี radish แล้วก็มี ผักนี่แหละผักที่แม่ชอบผักคอสทุกคนมากินด้วยกันเลยจ้ะ
กินอะไรก่อน
<laughs> กินยังไงไม่เคยกิน <laughs> อ่ะ ชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน
ใช้มือเลยกันครับ
ใช้มือเลยแล้วกันทุกคน
ง่ายสุด
เอาเลยเหรอ
เนี่ยมันฉีกได้ก็ใช้มือเลย โอ้โหเดี๋ยวมีดอยู่ไหนเอ่ย
เนื้อนุ่มนะเนี่ย
เนื้อนุ่ม แม่เอามีดมาไว้ไหนอะหนูเอเอามีดมาให้แม่ดิ เดี๋ยวเอสโอเคเดี๋ยวแม่ทำให้ นี่ทุกคนนี่มีดหั่นสเต็กบ้านๆเลย
ได้ละ
อะไร โอเค
สุกไหมเอ่ย
สุกสุกเลยเนื้อหมูต้องสุกเลย ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเนื้อเนื้อนั่นอยากกินเนื้อเนื้อวัวไม่สุก นี่น้ำจิ้มทุกคนน้ำจิ้มสเต็ก
อืม อร่อยมาก
เหนียวหน่อยอร่อย
เป็นไฟ มันเป็นไฟเลยครับ
อร่อยมากมาก
อืม
ฮะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากทุกคน มีเฟรนช์ฟรายทอดทอดเอง เย็นแล้วไม่ไม่ไม่กรอบแล้ว เฟรนช์ฟรายกินร้อนๆจะกรอบนะ อืมชิ้นนี้กรอบเฉย
เฮ้ย
อืม อืมเอาหมาเอาหมาจรมาแล้วน่ะ หมาจรเริ่มโตแล้วทุกคนมันเดินมาหากินแล้ว มีดนะโอเคเอ
เดี๋ยวมันเรียนนะ
อืม อืมอืม
อืม
ฉีกเอา
อืม นุ่มนะ
อืม
นุ่มอร่อย
อร่อยมาก อืม แผ่นใหญ่มากเลย
อืม
อืม นุ่ม
เคี้ยวนานหน่อยเนื้อหมู
<laughs> น่ากินได้ไหม
อืม
<laughs> เคี้ยวไหวไหม
ฟันก็ถอนมาสองซี่มันเข้าตามรูนู้นรูนี้ กินชิ้นใหญ่ไปเคี้ยวเต็มปากเลย
นิ่มๆอร่อยมาก
นุ่มๆ
ตรงนี้จะเป็นกระดูก
ผักกินสเต็กเนื้อได้สเต็กหมูมา แต่ก็อร่อยเหมือนกัน
อืม ขอกินนั้นให้ก่อน ชอบกินเนื้อติดกระดูกอร่อยมาก
บีบมะนาว มะนาวทุกคน ว้าว
เพิ่มความจิ๊ดจ๊าด
อือหือ แซ่บ ปลากรอบมังอัน อืม กินคนทิ้งมันอาจจะอิ่มมาก
อิ่มแล้ว
อืม
อะไรชิ้น
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่นะกินไม่หมดทุกคน
คนชอบแทะกระดูก
อืม
เนื้อมันนุ่มใช่ไหม
อร่อย
เนื้อมันนุ่มมาก
เนื้อตรงกระดูกมันอร่อย
โอ้
อืม
บีบใส่มะนาวแซ่บ
อืม เสียงใครไม่รู้ หน้าโต
เสียงหลาน น้ำจิ้มทุกคน
หลานเล่นอยู่ข้างหลัง อืม เหมือนเนื้อจระเข้เลย
อืม กินไงบ้างเนี่ยมันน้อยจกเลย
อ๋อ
มันจะมีกระดูกหน่อยนึงทุกคนแหละมันติดกระดูกมัน
เนี่ยฮะกระดูก
เนี่ยกระดูกมัน
แล้วจงกระดูกอร่อย
ต้องได้แทะอร่อย เป็นเนื้อตรงไหนนะน้องไอ้ลืม สันนอกทุกคนเนื้อสันนอก เนื้อสันนอกหมู เอาให้หมามา หมาจรมา จิ้มน้ำจิ้มหน่อย จิ้มจิ้มทุกคนแล้วก็บีบมะนาวหน่อย จิ๊ดจ๊าดสมาร์ทโฟน อือหือ
เบี้ยว เนี่ย
อืม
รสชาติเหมือนเนื้อจระเข้เลย
ใช่เหรอ กินยังไงวะเนื้อเหมือนจระเข้
แม่งคือแบบ
ไม่เอาเต็มปากอยู่ มันเนื้อจระเข้
โอ้โหกระจอกเต็มปากเลย
อืม
เปรี้ยว
แซ่บ อืม ไม่ได้ช้อนมาซดน้ำจิ้มทุกคน ขออนุญาตยกชามซดเลย
อะไรนะ
ยกชามซด
มันจะชุด
อืมซดไปแล้ว
อ๋อ อืม น้ำซุป
อืม อืมจิ้มเหรอ หยดแล้วโอเค อืมสองคนกินกันหมดแล้วอ่ะ
อิ่ม
ฟันแม่ไม่ดี
โอ้ย
ขอเคี้ยวมะนาวหน่อย อืม
ร้านเล่นอยู่ข้างหลัง
ครับ
แค่นี้ก็อิ่มไหมอ่ะ
อืมเอ็มก็เอ็ม อืม
ไม่ทานหมดที่เลยก็อิ่มอ่ะ
อืม มันเอียนใช่ไหม
อืม ไม่ไหวแล้ว
อืมไม่อิ่ม มันจะเคี้ยวช้าหน่อยแม่เพราะฟันไม่ค่อยดี
ตะคริวกินตีน กินได้ต่อ
อืมกินไปเรื่อย
กินน้ำแล้วกินได้ต่อ
เอ๊ะอิ่มแล้วยัง
ยัง
อืมกินไปเรื่อยๆกินคอยแม่แม่ยังไม่อิ่มเลย
อืม
เคยไม่กินเฟรนช์ฟรายเหรอ
ไม่เอาครับ
เบื่อ ทอดเฟรนช์ฟรายมาสองสามวันแล้วทุกคนกิน หมดแล้วหมดถุงแล้ว โอเคเลยเบื่อเลย ซื้อเฟรนช์ฟรายมาถุงถุงเบ้อเร่อ ทอดกิน กินทุกวันทุกวันโอเคเบื่อเลย เวลากินออกคลิปไม่กินเลยเบื่อเลย
ไม่ไหว
แม่ยังไม่หมดเลย จิ้ม
เอ้า คือสั่งพวกอะไรวะ
อืม อยากกินเหรอครับจาน
อิ่มแค่นี้ชิ้นนั้นไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเอาไปทอดใหม่ ทอดใหม่แล้วมากินทีหลัง
กิน
อืมทำเท้า อืมอืม อืม
คิว
อืมผักอันนี้มาวางเมื่อกินทุกคนมีผักเยอะ อืม
โอ้ยมะนาวเข้าจมูก
อืม จับ กินไม่หมดทุกคนชิ้นใหญ่ คนชิ้นคนชิ้นอิ่ม อืมโอเคปิดคลิปแล้ว
คิวปิดคลิป คิว อิ่มแล้วครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณในการรับขอบคุณในการรับชมครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ